มาเจอกับ MH เจ็ด ค่ะน้องโรดค่ะ น้องเจกางเกงสีแดงมากถูกใจมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนจะใส่กางเกงสีแดงขนาดนี้ได้ ถ้าไม่มั่นใจจริงนะคะ อาถ่ายรูปเมื่อกี้เล่นหนังอินเดียไปแล้วใช่ปะคราวนี้เล่นหนังเกาหลีบ้างเซลังเงย ไอ้นั่นนั่นนั่น มันมันแปลกตรงที่เด็กพวกนี้ทำได้อ่ะ มันต้องมีอะไรในใจบ้างโอเคเนื่องจากว่าสองคนนี้ดูลักษณะว่าจะลีลาดีขอเพลงดันขึ้นนิดนึง อ่า ซ้อมเป็นการซ้อมขอเต้นสักสองจังหวะอาจารย์ ใช้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาสนุกสดชื่นเต็มจังหวะกันนะคะกับชาเขียวแท้ต้นตำรับญี่ปุ่นอันนาอันนา ฉันว่าหล่อนจะสดชื่นเกินไปแล้วนะ พร้อมหันหน้าเข้าหากันจ้า นับหนึ่งถึงสามส่งจูบใส่กันหนึ่งทีหนึ่งสองสาม เอ๊ะขนลุก เริ่มค่ะเอาแล้วเอาแล้วเออเออ เออล้มนับไหมล้มอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะฝั่งทางขวามือนะคะคือฝั่งน้องโรดนะคะได้เป็นผู้ชนะตอนนี้ต้นตำรับนะคะนำไปสองคะแนนแล้วนะจ๊ะตัวเธอ สองสามต่อหนึ่งอ่า